เคยฟังเรื่องนี้กันไหมครับ ความรู้สึกผิดของพี่ชาย กับสิ่งที่สูญหายไปจากครอบครัวน้อง ก่อนยาวนี้นะครับ แต่อยากให้ฟังกันให้จบนะครับผม มีเรื่องจริงสุดแสนเศร้ามาเล่าสู่ ไปได้รู้เรื่องนี้มาน่าใจหาย พี่ท่านหนึ่งส่งให้อ่านแสนเสียดาย อยากให้ได้เล่าออกไปใครๆฟัง มีชายหนุ่มที่ใส่ใจให้ความรัก ห่วงยิ่งนักอนาคตคนข้างหลัง ตัดสินใจทำประกันหวั่นพลาดพลั้ง หลังได้ฟังขอลงนามตามสัญญา แต่ตอนที่จะจดมือลงชื่อเซ็น พี่ชายเห็นรีบเข้าห้ามร้องว่าอย่า อยากคุยกันให้ดีก่อนขอเวลา จนผ่านมาคำสัญญาไม่เกิดจริง แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ดันเกิด เหมือนระเบิดปากลางใจใส่ทุกสิ่ง ชายคนนี้เกิดอุบัติเหตุจากไปจริง ต้องทอดทิ้งครอบครัวไว้ในน้ำตา พี่ชายได้แต่ทุกข์ใจในความเศร้า พร่ำโทษเขาเป็นต้นเหตุแห่งปัญหา ครอบครัวน้องต้องลำบากเพราะจากลา ไร้คุณค่าเงินเยียวยาไม่ได้มี ถ้าวันนั้นไม่ขัดค้านไม่ขัดข้อง ปล่อยให้น้องทำประกันไว้วันนี้ เมียไม่ทุกข์ลูกได้เรียนหนี้ไม่มี วันพรุ่งนี้มีหรือไม่ใครรู้กัน เรื่องเหล่านี้ไม่อยากมีใครให้เกิดนะครับ ทำไว้เถอะครับ ประกันชีวิต ไม่ต้องทำกับนายกระหน่ำก็ได้ทำกับใครก็ได้ แต่ขอให้เริ่มทำครับ มีน้อยดีกว่าไม่มี มีมากก็ดีกว่ามีน้อยนะครับ นายกระหน่ำทำประกันฝากไว้ให้คิดนะครับ ฝากเคาะจอเคาะใจกดไลค์กดติดตามให้ความเห็นแชร์ให้เป็นไวรัลนะครับ สวัสดีครับ